สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิลัยให้โชคทุกท่านครับ
เจวิ่งเลยหลาย
อาเช้าของวันที่ 10ครับทางแอดวิไลเดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ 578 นะครับ เพื่อพา FC มาตามแนวทางเป็นเน้นย้ำนะครับตอกเน้นย้ำความมั่นใจให้ FC ทางช่องกัน ว่าแนวทางตัวเลขของปู่ยังสิเป็นตัวเก่าตัวเดิมบ่หลังจากปล่อยคลิปต่องวดไปแล้วนะครับ มื้อนี้สิเป็นตัวเก่าตัวเดิมหรือจังใดมีการเปลี่ยนแปลงจังใดนะครับ FC เข้ามาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์ครับมักชอบคลิปนี้ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ สิ่งสำคัญนะครับย้ำกันอยู่ตลอดเรื่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิ่งมาชมใหม่นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับมาการนมัสการปู่578พร้อมๆกัน พร้อมกับตัวเลขแนวทาง 17 มกราคม 2567 ยังสิเป็นตัวเก่าตัวเดิมกันบ่นะครับ กราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะติดตามแนวทางค่ะปู
ครับ
มันก็คือจังสิ เล่นยากได้เรียกว่านี่ก็ได้
เป็นจังไดล่ะปู
ยากเยอะบ่ปู่
มันตรงกันกับเขาเนาะ
โอ
โอ้ย้เฮาก็ปล่อยแตะโดนน่ะดิล่ะปู่
ปูว่าเป็นที่สิเล่นยากก็คือสิขาย หาซื้อยากหั้นแหล้วเนาะค่ะ FC มันไปตรงสำนักอื่นเพิ่น
มันเฮ็ดได้จังซี่เด้
แม่น
ค่ะ
สูตรคำนวณเนาะปู่มันก็ได้มานี่
97 99
ฝัน
ค่ะ
ฝันว่าใดปู่
เมื่อคืนนี่
ครับปู่
ฝันใหม่ๆสดๆ
ย่านอยู่หรอกย่านออกรถอยู่หรอก
ค่ะ
ทะเบียนรถปู่นี่บ่
ฝันว่าคนมาลักรถอีกแล้ว
อ้าวนั่น
ลักออกไปได้ไป มันหมู่เดียวกันน่ะแล้วมา
ค่ะ
ลักไปแล้ว
อืม
มันมีความผิดจังไรล่ะมันสิหนี
ครับปู่
มันบ่มีรถเขาว่าให้มันเลยมายืมรถคันนี้ มันสิหนีบ้านี่เลยนำไปฮอดเฮือนไปฮอดเฮือนหยังรถมัน ขับไปนั่น มันไปตำต้นไม้ต้นอะไรมุนแอบแฮบเลย
รถนั่น
รถก็เนี่ยก้นกระยอเขา
โอ
ฝันน่ะนะ
้ ครับ
มันมาลักเอารถ
อื
บ้านนี้ก็เลย
ม
ไปเบิ่งว่าหัว มันเป็นร้านซ่อมร้านพอมันร้านใหญ่เลยนะร้านเฮ็ดรถประกอบรถ
ครับโอ้เป็นอู่รถ
อู่รถประกอบยนต์เครื่องยนต์
ครับ
มันก็ค่อยมั่งออกทีละอันทีละอันทีละอันมั่งแล้วก็เลยเฮ็ดให้ใหม่
โอ
นั่นล่ะความฝันนั่นล่ะว่ามัน
้
บ่ไหวแล้วบางอันนี้เราหมู่เดียวกันเขาโรงเรียนนำกันซ้ำ
โอ
ค่ะ
้
มันเอารถมายืมรถมันหารถบ่ได้
ครับ
ค่ะ
มันมีความผิดมันสิหนี
โอ้
ไปขี่ไปแล้วไปตำต้นไม้ต้นไรแล้วอะไรล่ะหมุนบัดรถมันมีหม่องดีเลย
ทะเบียนหยังก็ปู่รถปู่
โอ้
ฮะ
ทะเบียนหยังก็ค่ะ
บส921
921
อืม
อยู่หันละสามเอา
ค่ะ
921
บส921ทะเบียนรถน่ะ
ค่ะ
มันเคยออกเด้อ
อ่า ทะเบียนรถปูเคยออกเด้อครับ FC 921นะครับปูว่า
บส
ให้ตัดเลนเอาเนาะปู โอ้ส้นทั้งหน้ามุนเอเล่
เมื่อคืนเนี่ย 921นั่นล่ะให้ซ้ำเอาอยู่ในหัน
ค่ะ
แล้วมันมาตรงกันตัวนี้ตัวให้ไปไล่มือแล้วเนี่ย
แมนครับแมน
ค่ะ
มันตรงกัน
ให้ไปตะต้องงวดทางแอดวิไลก็มาตามแล้วคลิปหนึ่งนะครับ FC
ถ้ามันออก 99ก็ถือได้หันเพราะว่า มันมีเก้า
ครับปู
ค่ะ
นั่นละ
921นะคะทะเบียนรถปู่
ล่างนี่ คัดออกแล้วหน่อยตัว
คาดอีกแล้วแม่นว่าปูลัง
8 บวก 9เป็น17 7บ่มีล่าง
ครับ
เจ็ดบ่มีราง
บ่มีล่าง1ลบหลักหน่วยล่างกับรับล่าง1 ลบ9เหลือ8
อืม
8กับ7บ่มีล่าง
โอ
ค่ะ
5ตัวเดียวล่าง
้ ฟันหาเม็ดเดียวคือเก่า
ฟันหาเม็ดเดียวตัวเดียวนึง
ครับปูก็ตั้งแต่คลิปแรกต่องวดนะครับแอดวิไลมาตามกันยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมบนวิ่ง9เม็ดเดียว
53
ล่าง5เม็ดเดียวเหมือนเดิม
35
ครับแคปหน้าจอ
57 บ่ได้
โอ้เกตบ่มาล่างเนาะปู
บ่มี
บ
คันมันสิเบิ้ล
นมาได้เนาะ
คันมันสิเบิ้ลก็นี่ตัวนี้
โอ้
55
ครับปู
<coughs> มีตัวนี้เลขล่าง
สี่คู่
1 2 3 1คู่2คู่3คู่4คู่มีเท่านี้เลขล่าง
ครับ ก็ โอ้ครับ
ปู่ฝันว่ารถเฮีย
อันสายยาเนี่ยมันเป็นมหาอัศจรรย์อีหลีเด้
เพิ่น
แม่นอีหลีเนาะปู
ออกเหล้าก็ออก
ครับ
7557ก็ออกโด
ครับแม่
สามงวดติดแล้วมันปู่7557นี่เล่า
8 8778ก็ออกไปแล้วเหล้า
ค่ะ
ครับ
5775ออกเลขง่ายก็ออก5785ออก อันสายยานี่ก็ยาเผลอเด้
แม่นครับปูแม่นแม่นแม่นครับเอา แคปหน้าจอไว้
สายยานี่มันออกดูดูเด้578 875 ออกเหล้านะงวด
อืม
บ่ได้มาง่ายๆเด้อฉายาปู่นะคะรอบกว่าปู่สิได้มา578 นี่เป็น
ก็ออกเบิดเลย มันอาจจะเป็น
ฉายาที่ปู่ให้แตกสามโตเด้อ
ตัวนี้ก็ได้
ครับปู
FC เด้อ
แต่ว่า
อ๋อ
ถ้าเจ็ดดับไม่อยู่นี่ ออกสายยาปูเลย
โอ
อื้ ม
คือล่างนี่
ล่าง
ครับถ้า 7W สิมาหา7
นี่ล่างนี่หาตัวเดียว ฮะ
เป็นไปได้
สายยาปูเนี่ยเราว่าดีๆมานี่วันที่17เนาะ
ครับ ครับ 17ครับปู67
ค่ะ
ครับปู่
นี่มันมีเท่านี้
โอ้แคปหน้าจอนะครับ FC แคปหน้าจอนะครับ ปู่ครับ ปู่ว่าเฮ็ดสูตรร้อยมาไล่ให้ FC เบิ่งแหน่ FC อยากเบิ่งว่าซั่น อยากให้ปู่เฮ็ดสูตรร้อยมาไล่ให้เบิ่งว่ามันสิลงตัวใด เว้าแห้งจังหน่อยเด้อครับ FC เพราะว่าFC ก็ฮู้จักดีปู่578นะครับ
5 4 4 8 9คันจำบ่ผิดวัน89ละล่าง
ให้ปู่เฮ็ดสูตรร้อยมาไล่ให้เบิ่งครับ FC เพราะ FC อยากขอมานะ
สามตัวมันสิมีอยู่6 9 7 4 9 7นี่เลขสามตัว
ครับปู่ นะปู่ว่า
มันเคยเขาได้นี่นะร้อยมาไล่นี่
ครับแม่นครับปู่6 9 7 4 9 7 ครับสุดสามตัว
งวดก่อนกับ 875 ออกข้างบนข้างล่าง
นะครับ มันสิลงมาส้นเลขสูตรปูนะครับสูตรลอยมาไล่มี7มี9มี6นะครับนี่ครับส้น แล้วก็ปูจำให้สุด3ตัว6 9 7 4 9 7นะครับ FC แคปหน้าจอเลยนะครับ เพราะว่า ลอยมาไล่ของปูก็ถือว่าเดินดีนะครับ FC ครับแคปหน้าจอเป็นแนวทางนะครับฝากตอนกัน เสาร์ของวันที่10ครับมื้อนี้เป็นวันที่10 แล้ว
เลขฝันต่องวดจะบอกทูฟังเด้อ
ครับปู
ฝันต่องวดบอกให้ฟังซื่อ
ครับ
อันนี้เลขฝันเขามาเขียนใส่มือให้ ย่างมาแต่ทางบนทางศาลาผู้บ่แม่นผู้ดำดอก
โอ้ว่ามันปูดำมันว่าแต่ย่างมาแต่ทั้งผุนมันบ่ปู เลขนิมิตฝันปูนะครับ FC มาเบิ่ง โอ้
ตอนนี้เรียกฝันเขียนใส่ฝ่ามือ
เอา
ค่ะ
ให้
ครับ
56
น่าตัวเดียว
FC
ค่ะ FC
มาวิเลขความฝันพร้อม
บอกให้ฟัง
อันนี้ปู่ว่าให้ฟัง
มาแบมือมาแล้วเขียนใส่มือให้56ตัวเดียว
ค่ะ
โอ
อื้ ม
อันนั้นเป็นเลขความฝันผู้ว่าบอกให้ฟังแล้ว FC สิพิจารณากะ
มันก็หาคือเก่านี่
ครับ มันก็มาส้นหาวิ่งล่างห้าเนาะปู่
หามันหาไปว่าเขียนใส่มือให้
เขียนใส่ฝ่ามือ
นี่สิเป็น
ห้วย
55บ่
มันเป็นห้าหาตัวกระส้นตัวนี้คือเก่ามือกะห้า
มือก็ 5 นิ้ว เขียนใส่นั่น56
โอ้เขียนใส่56
56 655
556นั่นปูเอ้ย655โอ้ยฝ่ามือเนาะปูมือกะห้า
เขียนใส่ฝ่ามือให้
เอา FC ฟังปูเอาดีหรือที่เป็น 556หรือเป็น
เขากับตัวนี้หกอ่ะ
แม่นมันเข้าอยู่ในมาไล่ลอยมาไล่ปู
ค่ะ
ลอยมาได้น่ะนวดก้อนนั้นมันก็ได้5ได้8ได้7ได้
แม่นครับแม่น
5 เลขออก5ล่าง5บน
ครับแม่น
งวดนี้ก็ตัวตั้งแต่เนี่ยชอบอยากไปล่าง
โอ้ มันสิมา56เลขความฝันนี่แหล้วปู
เขาเพิ่นเขียนใส่มือให้56เดมือมา
ครับปู
นี่เขียนใส่มือให้ เลขฝัน
โอ้ ถ้าเป่ากระส้นกับเลขสูตรคือเขาปูถ้าเป่ากับ55กับมานี้
คันลดแต้มนึงก็เป็น55เลยต่อไป
ครับแม่น
ผีบอกหน คนบอกขึ้น
ผีบอกหนก็สิย้อนลง
เพิ่นสิให้บ่ให้โตให้บ่ให้เพิ่นสิให้แบบบังๆไว้
แม่นครับปู
ให้ คือว่าผีบอกหนคนบอกขึ้นมัน
ครับ มันเป็นไปได้สองอย่างแหละปูเกิดว่า565จังซี่ก็ได้
ย่านเนื้อแล้วเดียวก็
556จังซี่ก็ได้
นี่ล่ะระวังดีๆ55
ครับแม่นครับ
คันเลขที่มาเฮ็ดคนน่ะ
ครับเอาชัดเจนนะครับ FC มื้อนี้มาตามแนวทางตัวเลขได้เลขความฝันพร้อม
เดมือมาว่าซั่นน่ะเขียนเลขใส่มือให้ละ56ตัวเดียวนึงเนาะ
ครับ
ย่านแต่มันหน
ผลกระส้น55สูตรคือเขาปู
ย่านหนอย่างเดียว
หนลงก็ได้
มันบ่กลมโตจักเที่ยดอก
ครับแม่น
ให้นั่น คืองวดนั้นมานั่นบอกว่าเลขออกแล้ว6 62ล่างนี่ที่งวดนั้นนะให้62 ล่างอ่ะ
แม่น ครับแม่น
ดันไปออก63แม่นบ่ท่าน
ครับ
มันให้บ่กลมโต
ครับ
อันนี้คือกัน
ครับ
56เขียนใส่มือให้
ครับปู่
คันมันลดแต้มนึงก็สิ เป็น55นะ
ครับ
ถ้าขึ้นแต้มหนึงก็สิหาเก็ตเนาะปูเนาะ พี่บอกหน
เลขฝัน
คนบอกขึ้นเด้อ FC
คั
เป็นเลขฝัน
นขึ้นแต้มหนึงก็มาส้นสายยา
อันหายิ่งหาโลดเอาไปก็ได้ก็หาละล่างนะ
โอ้เอา
ว่าหัน8
จังได้ก็หานะครับ
ค่ะ
FC ปูว่าจังได้ก็หาอยู่ล่างแน่นอน
น่ะ
มั่นใจหามากแน่นอนบ่ปู
มาหาเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์เลยละล่างนะ
โอ้ล้านเลย
โอ้เปอร์เซ็นต์แม่น
ว่าหันกับ8เบอร์ตัวเดียวล่าง
แม่นแม่น
ค่ะ
มันแปลว่า8
แน่นอน
9 ให้
ค่ะ
ครับ
8 6
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะคันมันรูด8นี่เรียบร้อยแต่ว่าอัน
เออ
นั่นละ
คันผู้ใดมักวิ่งมักรูดหาตัวเดียว
หาตัวเดียวถ้าเอาไปวิ่งวิ่งหาบน
ค่ะ
เออวิ่งหาล่างเก้า
ค่ะ
ครับ
บน
ค่ะ เอาปู่ว่ามั่นใจล้านคุณเราว่าสั่น
ชัดเจน
FC ฟังเอาเด้อค่ะ
มันสิเล่นยากเลยมันโกงกันกับเขา
ค่ะ
อืมครับ
เฮ็ดตามสูตรนั่นละเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว
เอามันสูตรมาจังว่าให้อยากให้ปู่เฮ็ดสูตรร้อยมาไล่ให้มันก็มาจังซั่น
เห็นบ่ของดอกตีมี97มี 96 มี91
ครับ ครับ ครับ
94 นั่นแหละมันตรงกันบัดนี้
ครับ ธรรมดาครับ
งวดใด งวดใดที่นอตตีประกอบผู้มาถึงเลขผู้ตัดที่เบิดเลย มันบ่มี
ครับ
สองงวดแล้วนอตตีบ่เข้าเข้าแต่เลขวิ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
งวดนี้น่ะมันตรงกันงวดนี้
ชัดเจน ครับ
เล่นยาก
อืม ครับ ครับ แน่นอน5มาล้านเปอร์เซ็นต์ล่างเด้อปูเน้นย้ำคักเลย5สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับที่แบ่งปันแนวทางให้ FC ทางช่องได้มีโชคมีลาภกัน สาธุครับ
สาธุค่ะ